สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม เกมอะไรวะ ซึ่งช่วงนี้ก็ไม่ค่อยลงคลิปสักเท่าไหร่เพราะว่าไม่ค่อยสบายแล้วก็เจ็บคอแล้วก็มีเสมหะเยอะมากเอา อ๋อนั่นมันไอ้เปรตนี่หว่าเปรต หวังว่ามันจะเก่งพอควรนะ เฮ้ย เฮ้ยเย็ดเช่แม่งวาร์ปได้โคตรโหด ชิบหายเลยไงล่ะทีนี้ แต่มันก็คงไม่เก่งเท่าไหร่หรอกมั้ง แม่งวาร์ปกลับไปที่เดิมแล้วมันเป็นหาอะไรของมึงเนี่ย มันคืออะไรวะ เออใช่มันคืออะไรวะกูงงเอ้าเสียหัวใจไปหนึ่งหลังจากนั้นก็รอให้มันโหลด อ๋ออันนี้เราต้องไป เติมฟืนเหรอ ไปหาฟืนมาเพิ่มเอาดับแล้ว อันนี้คือให้เราไปเก็บฟืนนะครับ รู้สึกสบายขึ้นเยอะเลยเว้ยอยู่ในถ้ำมันคงไม่มาหรอกมั้ง อันนี้อ๋ออันนี้คือทางออก เดินไปตามทางเท้าสินะ เอาแล้วมึงหามาตรงนี้ทำไมเนี่ย อ๋ออันนี้คือเปรตผี แล้วเราทำยังไงกับมันน่ะ อันนี้คือเราเข้ามาที่นี่นะแล้วก็ จะไปยังไงว่าโคตรยากเลยก็คือให้เรามาหาฟืนนี่แหละ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ที่อ่านเมื่อกี้คือไอ้พวกนี้มันรู้กันเปล่าว่าที่นี่มีเปรต นางเอ๋อเด็ก ส่วนกูก็แบบว่าตัวกู รู้สึกเหมือนตัวกูเล็กยังไงไม่รู้ เอออันนี้คือคานมันเด็กเลย ไม่มันไม่ได้คานมันเดินแต่มันบอกว่ามันเหมือนคานอ่ะมันเข้าใจไหมคือตัวกูก็เปียกนึงอ่ะ ตัวนี้ก็ไปไม่ได้หินมันมาอุดอะไรตรงนี้วะเนี่ย อ๋อมี stamina ด้วย กูสบายขึ้นเยอะเลยเว้ย ที่ได้อยู่ในถ้ำนี้ ก็เปรตมันคงจะวิ่งไล่ได้แล้วมั้งให้เราวิ่งได้ขนาดเนี้ย แต่ก็ถ้ามันวิ่งไม่ได้ก็ช่างหัวมันเถอะในที่สุดก็ได้ออกมาจากถ้ำแล้วเดี๋ยวขอลองอะไรแป๊บนึง คือถ้ามันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเราถ้ากูเดินไปหามันมันจะเกิดอะไรขึ้น กูว่ามันหายไปแล้วแหละ ดูสิ เออใช่มันหายไปแล้วแหละมันอยู่แถวๆนี้เนี่ย เดินไปสักไกลแต่กลับมาแบบโคตรผิดหวังเลยกูนี่สินะฟืน ในป่านี่มีแค่อันเดียว โคตรเยี่ยมเลยกูได้เวลากลับไปหาเพื่อนๆเอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะนี่มัน ใช่มันคือทางลับมันต้องมีอะไรที่มันแบบสุดยอดแน่นอน มึงรีบๆเดินซิ เออรีบวิ่งอะมึงอะเออ stamina หมดแล้วกู มันก็จะเป็น มันคืออะไรวะ ปิ๊บ ได้มาหนึ่งอัน อะไรวะเนี่ย มาแล้วเพื่อนๆเอาซุปไปแดก โอ้ได้รับประทานแล้ว ได้มา5 ดาวแล้วเอาไปทำอะไร มัน5 ดาวหรือกูต้องให้คะแนนมัน5 ดาววะ ไอ้ลูกนั่นมันคืออะไรมันเอาไว้ทำอะไรได้วะกูงงสงสัย ได้มาลูกนึงแล้ว เพื่อนของคุณหายไป อ้าวแล้วมึงจะหายไปไหนล่ะไปนอนในเต็นท์ปะเนี่ย ชิบหายแล้วไงอยู่คนเดียว เชี่ยจริงๆทิ้งเพื่อนไอ้สันดาน ไอ้ที่มันเขียนไว้เมื่อกี้มันบอกว่าตอนกูหลับอะเพื่อนกูหายไปคือมันน่าจะทิ้งเพื่อนแหละ เออกูหวังว่างั้นนะ แล้วแม่งก็หายไป2ตัวเลย กูเนี่ยแบบเซ็งเลยพวกมึงซึ่งกูต้องตามหามันโอ้นี่ จะเดินเข้าไปมันจะเป็นอะไรป่าวะ กูจะไปต่อยมันถ้าตัวมันผอมแค่เดียวกูวิ่งซัดหน้ามันตายหาไปได้แล้ว ออกมาไม่มีหน้าด้วยเป็นหัวลำโพงอ๋อ โอ้กูตายเหรอหรือไง เป็นอะไรของมึงเนี่ยเอ้าตัวเด้อเฮ้ยชิบหายเฮียมันอยู่หลังกูปะเนี่ย ไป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  ชิบ เดี๋ยว โอ้ผัวขาผัวขารอดูด้วยไอ้สัส เฮ้ยเฮียอะไรเนี่ยเมื่อกี้ ผัวพ่อมึงดิกูไม่ใช่ผัวมึงไอ้สัส ไปไปไปเออ อะไรวะเนี่ย ช่างแม่งกูหนีก่อนเนี่ยเอ้เสียวหลังมากเลยตอนเนี้ยมาวิ่งเร็วหรือเปล่ากูยังไม่รู้เลยกูต้อง speed ด่วนแล้วตอนเนี้ยมันยังตามมาอยู่ปะเนี่ย โอ้โหตามมาสักไกลเลย โอ้โหถ้าเดินแม่งอย่างแรด เห็นที่นี่กูนี่เครียดเลย แม่งเอาเปรตมาฆ่าสัตว์ จะเอากูมาชิว เออแต่ถ้าเดินมันก็สร้างสรรค์ดีเนาะกูต้องเพ่นก่อนแล้วตอนเนี้ยมันไม่ได้วิ่งเร็วอะไรมากหรอก คือก็ไม่ต้องไปใส่ใจแม่งเลยกันนะ เราต้องไปที่หอสัญญาณ นี่หอสัญญาณเหรอเนี่ยอะไรเนี่ย มันคืออะไรวะ เออช่างมันเถอะกูขี้เกียจแปลแล้ว กุญแจเหรอ เอาจบซะละจะบอกไอ้พวกหานี่ตายเลยนะ สมควรแหละแม่งทิ้งเพื่อนอยู่ดีๆก็มีก้อนขี้ทับอุโมงค์ชิบหายแล้วไงล่ะเปรตมาล่ะทีนี้ มันบอกว่าเออช่างแม่งอะกูเข้าไปแปลทีหลังก็ได้ อ้าวแล้วเพื่อนกูก็ติดอยู่ในนั้นน่ะดิโอ้เปรตมาแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เพื่อนกูมัน เออช่างเหอะแม่งทิ้งกู กูไม่ต้องไปใส่ใจแล้วแม่งวะ มาถึงแล้วไงทำไงต่ออ๋อไอ้ลูกบอลปริศนานี่ ได้มา2อันอ้าวจบเลย อ๋อกูได้ที่พักใหม่แล้วกูหวังว่ามันจะตามมาไม่ได้เนอะ